การคำนวณยื่นภาษีนะครับ ใช้เลขช่องไหนในการยื่นนะครับ หลักของการคำนวณภาษีหลัก ก็คือ รายได้ ก่อนหักค่าใช้จ่ายนะครับ รายได้เต็มก่อนหักค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าร้านค้ามีส่วนลดจากตัวของร้านค้าเอง ไม่ใช่มาจากตัวของแพลตฟอร์ม สามารถเอาส่วนลดของร้านค้ามา หักได้นะครับ ส่วนลดที่ได้ ตรงมาจากตัวของร้านค้านะครับ ดังนั้นคอนเซปต์ ก็คือหลักๆนี้นะครับ คราวนี้เราเรามาดูจากตัวของรูปนะครับ จะมีตัวของ total settlement amount ซึ่ง จะน้อยกว่าตัวของ total revenue นะครับ เพราะว่าตัวของ total settlement amount มันไปหักตัวของ total fee แล้ว ถ้าเกิดเราดู จากในรูปนะครับ เดี๋ยวเราลอง เราลองกดเอาเครื่องคิดเลขมาลองกดดูก็ได้นะครับว่า มันเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ หนึ่งหนึ่งแปดแปดสอง หนึ่งหนึ่ง แปดแปดสองนะครับ ลบด้วยนะครับ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์ จุดสี่แปด อ่าใช่ครับ ดังนั้น ถ้า เราดูจากในภาพนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากในภาพ เดี๋ยวผมไฮไลท์ไว้นะครับ ถ้าเราดูจากในภาพ นะครับ ตัวเลขที่เป็นตัวของรายได้ก็จะเป็นตัวของ total revenue เพราะนี้มันเป็นตัวเลขก่อน หักค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนตัวของ total fee ก็คือยอดรวมของค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับ คราวนี้สิ่งที่สำคัญคือว่าตัวของ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะใช้ตัวของเกณฑ์เงินสดนะครับ เกณฑ์เงินสดก็จะดู เฉพาะรายได้ที่เกิดขึ้นในปีภาษีนั้นๆนะครับ จะต่างจากตัวของนิติบุคคล หจก บจก นะครับ เขาจะมอง ไปถึงรายได้ที่เราได้บัง ที่เราได้ออกใบวางบิลให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ดังนั้นความแตกต่างก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วตัว total revenue ผมก็จะ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าการเลือกตัวเลขนะครับ มันจะมีตัวของ total amount มันคือตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเงินที่ได้หักค่าธรรมเนียมและส่วนลดทั้งหมดแล้ว ดังนั้นตัวของอันนี้จะไม่ใช่ยอดที่จะมายื่นตัวของภาษีนะครับ ส่วนตัว subtotal after seller discount อันนี้นะครับจะเห็นนะครับ ถ้าเกิดเราจากตัวเลขหนึ่งหนึ่งแปดแปดสอง โอเค ดังนั้นจะเห็นนะครับตัว total revenue กับตัว sub total after seller discount มันตัวเลขเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวผมขยายหน่อยนะ ให้มันใหญ่ขึ้นเราจะได้ดูชัดเจนนะครับตัวของจริงๆตัวของหน้าตาตัวรายงานเนี่ย มันจะมีความคล้ายกับตัวแพลตฟอร์ม Shopee นะครับ ตัวของ แต่ตัวนี้ประเด็นคือมันจะมีเรื่องของรายได้จากตัวของค่าขนส่ง อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเอาตัวของรายได้ค่าขนส่งมาอีกนะครับนั้นเดี๋ยวผมจะมาร์กไว้นิดนึงนะว่าตัวเนี้ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ใช่เป็นยอดที่สำหรับยื่นภาษีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องจริงๆเราต้องไปดูในตัวของรายงานนะครับ รายงานตัวของ Income Report เพราะว่ามันจะมีตัวของค่าขนส่งเข้ามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาร์กไว้ก่อนนะครับ ว่ารายได้รวมสำหรับการยื่นภาษีบุคคลควรเป็นรายงานรายได้รวมก่อนหักค่าใช้จ่ายและค่าธรรมเนียม จริงๆเนี่ยค่าใช้จ่ายมันรวมถึงค่าขนส่งด้วยนะครับค่าใช้จ่ายนี้ก็บอกแล้วนะครับว่ามีค่าธรรมเนียมธุรกรรมค่าคอมมิชชั่นค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง ดังนั้นในกรณีการใช้เลขเป็นตัวเลขในรวมในการยื่นภาษีเป็นวิธีที่เหมาะสม จากแต่ประเด็นเดี๋ยวผมขอมาร์กไว้นิดนึงนะครับ แต่อันนี้ผมแต่นะครับ แต่ต้องดูรายได้จากค่าขนส่งนะครับ ส่งที่แสดงในรายงาน ตัวของ Income Report ด้วยนะครับ หรือในตัวของ Wallet ด้วยนะครับ ดังนั้นตัวนี้มันยังอาจจะยังไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวอันเนี้ยเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะไปพูด ในการ จัดทำตัวของ report อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะโน้ตให้คร่าวๆก่อนนะครับว่าตัว ของค่าขนส่ง ของ TikTok จะมีความแตกต่างจากตัวของแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ตัวของแพลตฟอร์ม Shopee เขาให้รายได้ค่าขนส่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของร้านค้า ตัวของแพลตฟอร์ม Lazada Lazada รับตัวของค่าขนส่ง ทั้งหมดเป็นรายได้ของ Lazada นะครับ แต่ตัวของ TikTok ตัวของบริษัทของขนส่งออก ใบเสร็จให้เฉพาะตัวของค่าขนส่งที่เกิน นะครับ จาก ส่วนลด ที่ แพลตฟอร์มออกให้นะครับ อันนี้ต้องมาดูรายงานหลังจากเดือนสิงหาคมอีกทีหนึ่งนะว่า หน้าตาตัวรายงานจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ เพราะว่ารายงานในปัจจุบันนะครับ ตัวของสำนักงานบัญชี ในปัจจุบันใช้ตัวของ ค่าขนส่งที่มันมีการหักส่วนลด จากตัวแพลตฟอร์มที่ออกให้นะครับ มันจะออกมา เลขมันจะตรง ใบเสร็จมันจะตรงกับตัวของค่าขนส่งอันนั้นนะครับ นั้นต้องมาดูนะครับว่า ถามว่าจริงๆแล้วมันถ้าเกิดมันจะออกมาคล้ายกับตัวของ Shopee เลย มันก็จะดูง่ายกว่านะครับ ดังนั้นตัวนี้ผมก็จะไฮไลท์ไว้ก่อน ตัวนี้ subtotal หนึ่งหนึ่ง แปดแปดสอง นะครับ ค่าใช้จ่ายรายได้สุทธิตัวของค่าใช้จ่ายเนี่ย ถามว่า เราสามารถเอามา ใช้ได้ไหม จะใช้ได้เฉพาะกรณีถ้าเกิดหนึ่งเรายื่นค่าใช้จ่ายตามจริง ซึ่งต้องมีการจัดทำบัญตัวของบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ แล้วส่วนที่อันที่สองที่มันสามารถทำได้คือกรณีถ้าเกิดเราจดเป็นนิติบุคคลอันนี้ มันก็จะเหมือน การยื่นตามค่าใช้จ่ายตามจริงเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นรายได้สุทธินะครับ เพราะว่าถ้าเกิด รายได้สุทธิทางภาษีมันก็จะมีตัวของค่าลดหย่อนเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ให้ดูคร่าวๆ อันนี้แต่หมายเหตุนะครับ แต่นะครับ อันนี้ นี้เดี๋ยวผมต้องไฮไลท์คล้ายๆนี้ แต่ต้องดูราย รายได้จากค่าขนส่งที่แสดงในรายงาน Income Report ด้วย อันนี้เดี๋ยวผมไปสอนอีกทีในตัวของ การดูรายได้นะฮะ